สวัสดีพี่น้องป้องปาย จะพามาเก็บยอดผักไชยาดู ป๊าดเอาไปลวกจิ้มทุกคน นี่ วันนี้จะถ่ายคลิปแบบแนวนอนแนวยาวนะทุกคนดู ป๊าดสวยๆ เขาจะทิ้งแล้วนะคะทุกคน เขาจะตัดทิ้งเสียดายมัน นี่ ยอดงามงาม เอาไป จิ้มน้ำพริก ผักไชยาหรือผักผงชูรส เขาจะตัดทิ้งนะคะทุกคน ดูกะเพรา ป๊าด นี่แตกเต็มเลย เขาจะทำบ้าน เขาจะทำบ้าน เขาก็เลยจะทิ้ง แต่เสียดายมัน ดู ดูยอด เอาไปลวกจิ้ม น้ำพริก เสียดายเนาะ นี่ หวานนะ ไปลวกจิ้มอร่อยมากนะ แต่ว่า ต้องลวกให้สุกนะ ต้องทำให้สุก เป็นสมุนไพรด้วยนะทุกคน สวยมากเลยอ่อน จิ้มกินกับปลาร้าโอ้ยอร่อย หวาน หวานเจี๊ยบเลยนะ ดูก่อน สวยๆ เต็มเลย เต็มเลยทุกคนดู เสียดายมัน เขาจะตัดทิ้ง ดู ป๊าดดูกะเพรา ไปแล้วสวัสดีนะคะ เก็บได้ประมาณนี้